เรียกได้ว่าหลายคนยังให้ความสนใจนะครับสำหรับประเด็นของผู้จัดงานคอนเสิร์ต 15 ปีแอนอรดีนะครับที่ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวของตัวเลขที่ขาดทุนไปถึง 6.5 ล้านบาท และที่นั่งเนี่ยว่างมากกว่า 80% นะครับซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมากๆทำให้ชาวเน็ตครับทุกคนต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นแนวทางการจัดงานคอนเสิร์ตของคุณนุ่นนะครับรวมถึงคุณแอนอรดีเองที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของชื่อเสียงต่างๆเมื่อวานนี้โอ้โหชาวเน็ตเรียกได้ว่าเสียงแตกกันเลยทีเดียวนะครับต้องบอกแบบนี้ก่อนครับทุกคนว่างานคอนเสิร์ต 15 ปีแอนอรดีเนี่ยทางด้านคุณแอนแล้วก็คุณบอยไม่ได้เป็นผู้จัดนะครับเขามีผู้จัดครับทุกคนที่ทำคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็มีการขายบัตรอะไรต่างๆใดๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วทีนี้อย่างที่บอกกับทุกคนว่างานคอนเสิร์ตครั้งนี้จัดขึ้นที่ MCC Hall The Mall บางกะปิบางคนก็บอกว่าเอ๊ะอาจจะไม่ตอบโจทย์หรือเปล่าสำหรับแฟนคลับของคุณแอนนะครับเพราะว่าแฟนคลับของคุณแอนเนี่ยจะอยู่ทางฝั่งอีสานมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีหลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันไปแนวนี้นะครับบ้างก็บอกว่างานคอนเสิร์ตของคุณแอนเนี่ยตั้งใจจะไปดูอยู่แล้วนะครับแต่มาตรงกับวันที่คนไทยแสดงความอาลัยอยู่หรือว่ามีความสับสนว่าเอ๊ะคอนเสิร์ตยังจะจัดอยู่หรือเปล่านั่นเองครับก็เลยเกิดการชั่งใจของ FC แฟนคลับที่จะเดินทางไปดูนะครับทีนี้อย่างที่บอกครับทุกคนว่ามันเกิดปัญหาตรงที่ว่าผู้จัดเนี่ยขาดทุนไปถึง 6.5 ล้านบาทนะครับรวมถึงที่นั่งเนี่ยที่ว่างมากกว่า 80% นะครับก็เลยกลายเป็นว่านะเมื่อวานนี้ทัวร์ไปลงผู้จัดด้วยบางส่วนด้วยบอกว่าผู้จัดเนี่ยสมควรหรือเปล่าที่จะออกมาไลฟ์สดแล้วก็ออกมาพูดแบบนี้ทำให้ตัวศิลปินเนี่ยเสียหายหรือเปล่าใช่ไหมครับล่าสุดทุกคนทางด้านคุณนุ่นครับผู้จัดเนี่ยก็ได้ออกมาขอโทษขอโพยคุณแอนแล้วก็คุณบอยรวมถึงศิลปินทุกๆส่วนที่มาร่วมงานในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนครับทุกคนที่ทางด้านคุณนุ่นได้ออกมาขอโทษนะครับแล้วก็แนวทางการแก้ปัญหาทั้งหมดและมีการยืดเวลาการไลฟ์สดออกไปตอนแรกเนี่ยเขามีการขายไลฟ์สดสตรีมมิ่งกลุ่มปิดในวันที่ 8 วันที่ 9 ที่จะถึงนี้นะครับตอนนี้เขาเลื่อนไปเป็นวันที่ 15 เป็นวันที่ 16 เดี๋ยวเราลองไปฟังคุณนุ่นนะครับที่ออกมาไลฟ์สดชี้แจงกับกรณีดังกล่าวนะครับ
สวัสดีค่ะ นุ่นค่ะ ผู้จัดคอนเสิร์ต 15 ปีแอนอรดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตขอโทษ ขอโทษน้องแอน ขอโทษพี่บอย ขอโทษแฟนคลับ AB ทุกๆคนค่ะ ที่การไลฟ์ขายบัตรของนุ่น สร้างความไม่สบายใจ แล้วก็กระทบกระเทือนต่อความรู้สึก นุ่นขอโทษค่ะ นุ่นจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีก และจะนำบทเรียนครั้งนี้ มาปรับปรุง พัฒนางานของตัวเองค่ะ ขอโทษอีกครั้งนะคะ คอนเสิร์ต 15 ปีแอนอรดีเป็นคอนเสิร์ตแห่งความตั้งใจของนุ่นเลยค่ะ นุ่นมีเงินทุนกับน้องสาวของนุ่นอีกคนหนึ่งอยู่ที่ 700,000 บาท นุ่นเรียนจากใจจริงๆเลยนะคะ เพราะว่ามันมีประเด็นตรงนี้ นุ่นก็อยากจะ ให้ข้อมูล เพื่อเพิ่มความเข้าใจมากขึ้น คอนเสิร์ต 15 ปีแอนอรดีค่ะ เป็นความตั้งใจของนุ่น เป็นเหมือนคอนเสิร์ตที่นุ่นอยากจะ ยกระดับแล้วก็ให้เห็นถึงศักยภาพศิลปินลูกทุ่งหมอลำของเรา โดยเฉพาะน้องแอนอรดี นุ่นเคยทำงานคอนเสิร์ตกับน้องแอนอรดีมาแล้วค่ะ กับพี่บอยศิริชัยด้วยในคอนเสิร์ต AB Story Love นุ่นเห็นถึงศักยภาพของศิลปิน เห็นถึงความเหนียวแน่นของแฟนคลับที่รัก AB จริงๆ ในวันนี้ค่ะน้องแอนเดินทางมาถึง 15 ปีในวงการหมอลำและในวงการลูกทุ่งในวงการศิลปินและ นุ่นมองว่า คุณภาพของเขา งานของน้องแอน แล้วก็ เอกลักษณ์ของน้องแอนนะคะ มันสามารถพัฒนาไปได้ จนถึงขั้นมีคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นของตัวเอง นี่คือความตั้งใจ นี่คือความคิดของนุ่นนะคะ ไม่เกี่ยวกับใครเลย และนุ่นก็ใช้ความคิดนี้แนวคิดนี้ค่ะ เอาเรื่องราวของน้องแอน มาผนวกกัน แล้วก็นำไปเสนอทีมที่เกี่ยวข้อง เป็นรุ่นพี่กันหมดเลยค่ะ เป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง คนนั้นเก่งด้านนั้นคนนั้นเก่งด้านนี้ก็เอามาจอยกัน มาแสดงความเห็นร่วมกัน เพราะทุกคนมองว่าคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตที่ดีนะ เราน่าจะมีคอนเสิร์ตแบบนี้มาให้คนต่างๆ คนต่างวัยได้มาดูกันไม่ว่าจะเป็นทั้งวัยผู้ใหญ่วัยเด็ก แล้วก็วัยรุ่นนะได้มาดูกันเป็นคอนเสิร์ตสำหรับครอบครัวจริงๆ อันนี้ในความตั้งใจของผู้จัดนะคะ มันถึงออกเป็นภาพนั้นออกมา และภาพที่ทุกคนเห็นอ่ะ มันคือภาพที่นุ่นฝันไว้เลย ที่นุ่นอยากเห็น และนุ่นทำมันสำเร็จแล้ว น้องแอนก็ทำสำเร็จแล้วใน part ของศิลปิน พี่ๆศิลปินแขกรับเชิญทุกๆคน นักแสดงทุกๆคน ทีมงานทุกๆคนทำสำเร็จหมดแล้วในภาพของการแสดง ในภาพของโชว์ในวันนั้น แต่ไม่ว่าด้วยเหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นที่เราไม่สามารถควบคุมได้ อย่างน้อยอะค่ะ เรายังเก็บ บันทึกการแสดงสดครั้งนี้ไว้อยู่ มันถือเป็นความโชคดี ที่เรายังมี รายได้จากส่วนนี้ เอามา support ค่าใช้จ่ายทั้งหมด ต่อให้มันจะ support ได้ไม่มาก แต่มันก็ถือเป็นรายได้ที่มาช่วย นุ่นรู้แล้วค่ะ นุ่นเห็นแล้ว นุ่นคาดเดาแล้วว่า งานนี้ ไม่เสมอตัวก็ขาดทุน แต่สิ่งที่ได้ทำมันคือกำไรค่ะ มันคือกำไรไปแล้ว ดังนั้นมันจะเจ็บมากเจ็บน้อย เราเป็นผู้จัดเราเป็นคนคิดงาน เราต้องแบกรับตรงนี้อยู่แล้ว ต้องยอมรับความเสี่ยงอยู่แล้ว นุ่นไม่เคยหลบหนีหรือไม่เคยที่จะไม่แสดงความรับผิดชอบเลยนะคะต้องขอบคุณ ทั้งน้องแอนน้องบอย แล้วก็พี่ๆศิลปินทุกๆคนที่มาร่วมงานวันนั้นขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ พี่โตน้องโบผอ.แตงโม ทุกๆคนค่ะทีมงานทุกๆคนที่ยังไม่ได้รับค่าตอบแทนจากนุ่น และเข้าใจในสถานการณ์ดียังให้โอกาสนุ่นได้ออกมา ขายกลุ่มปิดจำหน่ายกลุ่มปิด เพื่อเอาเงินไป support ทุกๆคนอยู่ ยังรอคอยอย่างมีความหวัง ดังนั้นคือได้มาเท่าไหร่ค่ะนุ่นก็จะแบ่งปัน แล้วเหลือเท่าไหร่นั่นคือหน้าที่ของนุ่นต้องไปหาเพิ่มหาเพิ่มในแบบไหน อันนั้นก็เป็นปัญหาของนุ่นและเป็นเรื่องของนุ่นเราก็ต้องวาง กำหนดการในการแบ่งจ่ายอย่างชัดเจน อันนี้คือ step ต่อไปในการทำงานของนุ่น ดังนั้น การสื่อสารออกไปมันอาจจะเป็นประเด็นหลัก ที่มันเป็นประเด็นที่สะเทือนต่อความรู้สึกเป็นประเด็นที่มันไปกระตุ้น ความรู้สึก ดังนั้นเราไม่ต้องพูดถึงมันอีก ให้ทุกๆคนเข้าใจว่านุ่นจะรับผิดชอบทุกๆอย่าง นุ่นอาจจะต้องขอเวลา แต่นุ่นรับผิดชอบแน่นอนค่ะ ดังนั้น มาถึงโอกาสนี้แล้ว มาถึงตรงนี้แล้ว นุ่นขออนุญาตขยาย เวลาในการออนไลน์กลุ่มปิดนะคะ แต่เดิมคือวันที่ 8 ที่ 9 นี้ ขอขยายออกไปเป็นวันที่ 15 และ 16 นะคะ เพื่อให้นุ่นได้มีเวลาจำหน่ายบัตรกลุ่มปิดได้มากขึ้นนะคะ ผลงานบางส่วนนะคะ มันได้เผยแพร่ไปทาง TikTok แล้ว ผลงานบางส่วน มันได้อยู่ในโซเชียลที่ทุกคนได้เห็นแล้ว ดังนั้น แฮชแท็กเลยค่ะ คอนเสิร์ต 15 ปีแอนอรดี หรือเข้า YouTube ก็ได้ค่ะ ไปรับชมผลงานบางส่วนก่อน แล้วค่อยตัดสินใจมา support กัน บัตรตอนนี้ นุ่นมีเงินทุนกับน้องสาวของนุ่นอีกคนหนึ่งอยู่ที่ 700,000 บาท นุ่นเรียนจากใจจริงๆเลยนะคะ เพราะว่ามันมีประเด็นตรงนี้ นุ่นก็อยากจะให้ข้อมูล เพื่อเพิ่มความเข้าใจมากขึ้น คอนเสิร์ต 15 ปีแอนอรดีค่ะ เป็นความตั้งใจของนุ่น เป็นเหมือนคอนเสิร์ตที่นุ่นอยากจะ ยกระดับ แล้วก็ให้เห็นถึงศักยภาพศิลปินลูกทุ่งหมอลำของเรา โดยเฉพาะน้องแอนอรดี นุ่นเคยทำงานคอนเสิร์ตกับน้องแอนอรดีมาแล้วค่ะ กับพี่บอยศิริชัยด้วยในคอนเสิร์ต AB Story Love นุ่นเห็นถึงศักยภาพของศิลปิน
ยังไงอุ้มอิ้มนะครับก็ขอเป็นกำลังใจครับทุกคนให้กับทั้งสองฝ่ายเลยทั้งตัวผู้จัดเองแล้วก็ตัวศิลปินเองนะครับขอให้ปัญหานี้ผ่านพ้นไปได้ครับทุกคนเรื่องนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วส่งกำลังใจกันดีกว่านะครับ